เมาฉ่ำยำบันเทิง
ช็อกสนั่นเซ่นปีมังกรอีกคู่ เมื่อพี่เล็กออกมาตอบชัด ได้เลิกกับแฟนเด็กน้องเวฟแบบฟ้าผ่าแล้ว ซึ่งสาเหตุมาจากอะไรทำไมเลิกเร็วขนาดนี้ ทั้งที่เพิ่งถูกขอแต่งงาน เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
เรียกว่าถูกจับตามองมาพักใหญ่เลยทีเดียวค่ะ กับความสัมพันธ์ของคู่รักต่างวัยน้องเวฟกับพี่เล็ก ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งประกาศข่าวดีขอแต่งงานกันไปหมาดๆ ก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์สั่นคลอนแล้ว แถมน้องเวฟก็ได้โพสต์เศร้าแบบรัวๆ พร้อมประกาศจะตามง้อพี่เล็กอย่างเต็มที่ แต่พี่เล็กกลับไร้ความเคลื่อนไหวและไม่โพสต์อะไรเลยถึงน้องเวฟซึ่งดูเหมือนความรักครั้งนี้จะไปไม่ถึงฝั่งฝันอย่างที่น้องเวฟหวังแล้วค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา พี่เล็กได้โพสต์คลิปวิดีโอกำลังบินกลับประเทศฟินแลนด์ พร้อมแคปชั่นสุดเศร้าว่า รักตัวเองปี สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณจากใจ ท่ามกลางแฟนคลับตกใจกันใหญ่เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของพี่เล็กกับน้องเวฟกันแน่ แล้วตอนนี้ทั้งคู่เลิกรากันแล้วจริงหรือไม่ หรือจะแค่งอนกันเฉยๆ จนมีตัวแทนหมู่บ้านคนนึงเข้าไปคอมเมนต์ถามพี่เล็กว่าแฟนไปไหน ด้านพี่เล็กออกมาตอบชัดแบบตรงๆว่าเลิกแล้วค่ะ เล็กอยู่กับความจริงดีที่สุด จากนั้นมีชาวเน็ตอีกคนนึงเข้ามาถามพี่เล็กอีกว่าทำไมถึงเลิกคะ เห็นรักกันดี ซึ่งพี่เล็กก็เข้ามาตอบว่าเขาไล่ค่ะ ก็คือจบแล้ว แต่ยังมีชาวเน็ตอีกคนสงสัยอยู่ว่าน้องเวฟไล่พี่เล็กออกจากห้อง หรือพี่เล็กเดินออกจากห้องไปเองด้วยความเข้าใจผิดบางอย่างและพี่เล็กไม่กลับมาอีกคะ ด้านพี่เล็กตอบกลับทำเอาหลายคนอ่านแล้วช็อกตักไปเลยว่าเขาไล่ค่ะโยนของออกถนนเลย จนมีชาวเน็ตอีกคนถามพี่เล็กแบบตรงๆว่าคอนเทนต์หรือเปล่าด้านพี่เล็กยืนยันหนักแน่นว่าไม่ใช่คอนเทนต์มีแต่ความจริงเท่านั้น ซึ่งตัวเองเลิกกับน้องเวฟทั้งที่เพิ่งประกาศข่าวดีเรื่องแต่งงานกันจริง และไม่เสียดายความรักที่ผ่านมา เพราะขอกลับมารักตัวเองไม่ให้ใครมาทำร้ายอีกแล้วดีกว่า พร้อมยืนยันไม่ให้โอกาสกลับมาคืนดีกับน้องเวฟอีกต่อไปขณะที่มีชาวเน็ตอีกรายคอมเมนต์เชียร์อยากให้พี่เล็กกับน้องเวฟกลับมาคืนดีกันว่า คนเกิดปีจอปากหมาแต่จริงใจนะ ไม่ให้โอกาสน้องหน่อยหรอคะ แฟนคุณยังเด็กไม่รู้ประสีประสาอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิม ด้านพี่เล็กตอบกลับแบบตรงๆ ตัดสินใจเด็ดขาดว่าไม่แล้วค่ะ เข็ดแล้วค่ะ เล็กเจอมาเยอะแล้วค่ะ ขอรักตัวเองดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องกระแสข่าวเมาส์ว่าพี่เล็กมีผัวอยู่แล้วนั้น พี่เล็กออกมาโต้กลับทันทีว่าไม่มีจ้าโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่เดินทางกลับประเทศฟินแลนด์ก็ไม่ได้ไปหาใคร แต่กลับมาเพื่อทำงานเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ
เรียกว่าพี่เล็กออกมาตอบชัดทุกปมสงสัยของชาวเน็ตแล้วว่าตัวเองได้เลิกรากับน้องเวฟจริง ซึ่งสาเหตุก็เพราะถูกแฟนเด็กไล่และโยนข้าวของออกนอกถนน พร้อมยืนยันไม่มีโอกาสรีเทิร์นรักอย่างแน่นอน ปิดฉากคู่รักต่างวัยเหลือเพียงแค่อดีต
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ